Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์วิชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของปัญหารักสามเศร้า แล้วก็การดึงแฟนเก่ากลับมานะสำหรับใครที่ ต้องการอยากได้แฟนเก่ากลับมา หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของแบบ เฮ้ยเนื้อคู่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ มาปรึกษากันได้เลยนะคะ เราจะมีการแบบโทรคุยอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ พิมพ์ถามตอบ ซึ่งตอนนี้นะคะรีบๆเลยใกล้ปิดรับแล้วเรามีโปรโมชั่นผูกรักผูกจิตดึงแฟนเก่ากลับมา หรือว่าคนที่เราชอบอาจจะเป็นแฟนเราก็ได้นะคะ อันนี้เราจะเป็นรีวิวของผูกรักนะคะ หน้าจอแตกนิดนึงนะ นี่ นี่เขากลับมาแล้วขอบคุณมากๆเลย ผูกรักได้ผลไว ผูกรักจะได้ผลไวกว่าผูกจิตนะคะ อันนี้แล้วแต่งบประมาณของแต่ละคน ราคาเราให้โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ใครที่ทักเข้ามาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดราคา แต่ว่าไม่ได้ทุกคนนะ ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังขวาดรีวิวอยู่นะคะกำลังต้องการรีวิวอยู่เนาะ ซึ่งเป็นรีวิวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราถึง เราถึงต้องการเคสแบบ ที่เราต้องการรีวิวนะ แต่ว่ารีวิวเราก็ไม่เปิดเผยด้วยนะคะว่าใครนะ ดังนั้นรีบทักมาเลยนะคะ มาจองกันก่อนได้เลยนะคะ ก่อนสิ้นเดือนนี้นะ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก่อนสิ้นเดือนนี้นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่รักสำหรับ energy ของเรา พลังงานไพ่ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ เจ็ดถ้วย The Tower Knight of Wands <coughs> แปดถ้วยนะคะ อ่า The Devil โอ้โห เป็นพลังงานของ ช่วงเนี้ยคุณน่าจะเหนื่อย กับความรัก มากๆนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยแต่งงาน แล้วก็คือมีแฟนแล้วก็แต่งงานไปแล้ว แล้วก็ คือมัน มันท้อกับชีวิตคู่อะค่ะว่า ทำไมเราถึงเจอแต่ความรักที่เขามีคนอื่นอยู่เรื่อยๆ ให้อภัยแล้วให้อภัยเล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือ บางคนอาจจะ เกือบจะได้แต่งงานแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้แต่งอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ วิวาห์ล่มอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็แบบ จมกับปัญหา หรือบางคนก็ ไม่คาดหวังและในเรื่องของการแต่งงานนะ ถ้ายังไม่ได้แต่งอะนะ ก็จะรู้สึกว่า ฉันไม่หวังและอะไรอย่างเงี้ยกับความรัก เพราะว่าคือพอคาดหวังปุ๊บ มันก็ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า อยากที่จะหันหลังหนี ให้กับ เอ่อ ความรักนะคะ อยากที่จะ มันท้ออ่ะ มันท้อถอยนะคะ ในเรื่องของความรัก แล้วก็ เจอแต่คนชอบโกหก อืม โกหก รักสามเศร้านอกใจ อย่างเงี้ย อยู่ร่ำไปนะคะ มัน เบื่อ อืม ประมาณนี้ มาดูกันต่อนะคะ เป็นช่วงเวลาอันท้อถอยนะคะ ของ ของชาวคลิปนี้เนาะ รู้สึก พูดตรงๆเลยนะ อาจารย์พูดตรงๆ อาจารย์ไม่ ไม่คีปลุกนะ ลูกศิษย์หลายคนรู้ว่ามาปรึกษาอาจารย์นี่คุ้มค่ามากนะคะ ไปปรึกษาหลายที่แล้วก็ เจอแต่เลี้ยงไข้ทั้งนั้นเลย จะบอกว่าเหมือนประสาทแดกอะ เวลามีความรักเรารู้สึกแบบ เฮ้ย ทำไมมันไม่สงบสุขอิ่มฟูเหมือนคนอื่นเขา เจอแต่ปัญหาแบบนอกใจมี มีกิ๊กตลอด หลายคนเป็น แล้วก็มาแก้กรรมก็มีตอนนี้แก้กรรมก็ลดโปรโมชั่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ แก้กรรมเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่แบบเจอแต่รักสามเศร้า เจอแต่ความรักที่ไม่สมหวัง แล้วก็แบบแต่งงานช้าอย่างเงี้ย อืม มาดูกันต่ออะ ดูท้อแท้นะ แล้วยังไง อย่าเพิ่งท้อ มันอาจจะดีทีหลังก็ได้ สาม ส่วนมากจะเจอแบบคบซ้อน ล่าสุดเพิ่งไปเจอแบบคบซ้อนมาใช่เปล่า บางคนก็มีลูกกันแล้วอ่ะ ก็คือเหมือนก็ต้องยอมที่จะให้อภัยแล้วก็ประนีประนอมกัน ซึ่งใน part ของเราเรารู้สึกว่าเราเป็นแฟนที่ดีที่สุดแล้ว เราทำดีที่สุดแล้ว คือณวันหนึ่งที่มันทนไม่ไหวอ่ะ บี้ก็มองว่าคุณก็คงจะแบบไม่เสียดายอะไรอีกแล้วอะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณคงจะแบบ รู้สึกว่าตัวเองอ่ะได้เต็มที่ กับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ย คือถ้าวันหนึ่งแบบ เราทนไม่ไหวหรือวันหนึ่งที่จำเป็น ที่ความรักครั้งเนี้ยมันจะต้องจบอะ บี้ว่าคุณเองก็คงจะแบบ ยอมรับได้ แล้วก็รู้สึกว่าเราทำดีที่สุดใน ในเวอร์ชั่นของเราในใน part ของเราที่เราที่เราทำได้แล้วอะไรเงี้ย <coughs> The World จริงๆคุณอยากปลดปล่อยพันธนาการนะ มันเป็นสภาวะอึดอัดแบบ อยากปลดปล่อยพันธนาการหมายถึง อยากโล่ง อยากมีชีวิตเป็นของตัวเอง อยากหาทางออกจากเรื่องนี้ Judgment คือไพ่เวรกรรม แต่คุณรู้สึกว่ามันเป็นกรรมหรือเปล่า <laughs> ที่ ที่มันยังผุดออกไม่ได้นะคะ แล้วก็ เอาจริงๆ ถ้าไม่ติดเรื่องของ ความรักที่มันเป็นรักสามเศร้า คนคนนี้ก็เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ตรงสเปคอยู่ แล้วก็ เข้ากันได้ดี ดู ดูโอเคมากๆ ถ้าไม่ติดเรื่องรักสามเศร้านะ คุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้แบบ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อคุณได้ อืม หรือถ้าต่อให้เลิกกันคุณก็ยังอยากที่จะคีปว่าคีปเขาไว้เป็น กัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เพราะ เพราะเขาดูน่ารักนะ ถ้าเขาไม่ใช่แฟนอะถ้ามันไม่ติดเรื่องของการนอกใจอะไรอย่างเงี้ยแบบ จริงๆนิสัยพื้นฐานเขาเป็นคนโอเคเลยนะคะ อืม แต่ตอนนี้คุณเหมือนแบบ เหมือนคนตัดสินใจไม่ได้ว่า ว่าจะเอายังไงต่อไปดีกับความสัมพันธ์นี้อย่างเงี้ยค่ะ อามากันต่อนะจ๊ะที่รัก แล้วสุดท้ายเราจะตัดสินใจได้ไหม ใครที่อยากดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ รีบๆมาปรึกษากันเลยนะ ก่อนที่โปรโมชั่นจะปิดรับ แล้วคุณจะเสียใจ เสียใจจริงๆ เพราะราคามันปรับขึ้นตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ควีน อ่ะ เครียด เขามีมือที่สาม เขาแบ่งความรักให้กับคนอื่น แล้วก็เราก็รู้สึกด้อยค่าตัวเราว่าแบบ เฮ้ย เรามันไม่ดีตรงไหน เราเป็น เราเป็นแฟนที่ไม่ดีตรงไหน เราเป็นภรรยาที่ไม่ดีตรงไหนหรือยังไง บกพร่องตรงไหนอะไรยังไง ทำไมถึงต้องแบบเจ็บปวด เก้า เก้าดาบนะคะ ความเครียด คิดมากนอนไม่หลับ แพนิคเลย ปึ้ง กลายเป็นคนหวาดระแวง ขี้ระแวงไปเลยนะคะ เดท หลายครั้งที่จะเดินออกมาเหมือน เหมือนเรายังรักตัวเองไม่มากพอ เราก็เลยเหมือนแบบ เราอ่อนแอเกินกว่าที่เราจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ คือเรา เราทนทั้งที่มันก็ไม่ได้ดีอะนะ อืม บางครั้งเราก็รู้แหละว่าเขาโกหก แต่ก็เออแบบหลับหูหลับตาซะ ความรักมันจะได้อยู่ตรงนี้ บาง บางคนก็ปลอบใจตัวเองว่า อย่างน้อยเราก็เป็นตัวจริง อย่างน้อยเราก็มีทะเบียน อย่างน้อยเราก็แบบ เป็นแฟนที่แท้จริง เรายัง เรายังทำใจไม่ได้ หรือเรายังทนเห็นเขาเนี่ยไปมีคนอื่นไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ยอมยอมนะคะ ทนทนไป แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยน ซึ่ง เปลี่ยนกี่โมง เปลี่ยนกี่โมงก่อน โทรบอกด้วย ยากมาก แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่เขาจะเปลี่ยน เออ อย่างที่บอกนะคะ เปลี่ยนกี่โมง โทรบอกที ปึ้ง แล้วยังไงต่อ อืม ก็ ก็ยังมีการคบซ้อนอยู่ แต่ว่าเรา คือเราก็แค่รู้สึกว่า เรา เราหวังว่ามันจะดีขึ้นเท่านั้น เราก็เลยยังอยู่ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วจริงๆตัวคุณเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมแพ้ใครด้วย เหมือนคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ ไม่อยากจะยอมแพ้ ถ้าคุณแบบเลือกที่จะเดินออกมาใช่ปะ คุณจะกลายเป็นผู้แพ้ในความสัมพันธ์ทันที ซึ่งคุณก็ไม่ได้อยาก จะเป็นคนแพ้ เออ เหมือนเอาชนะอยู่พอสมควร ทั้งทั้งที่ ก็ไม่รู้นะว่าจะชนะไหม แต่ก็อยากจะเอาชนะอยู่ คือรู้สึกว่าการที่เราเดินออกมาจากความสัมพันธ์มันจะเป็น loser เรา เราจะแพ้ เราก็เลยแบบอยู่ต่ออย่างทรมานตัวเองเล่นๆดี ดู ดูเหมือนหลอกตัวเอง ดูเหมือนหลอกตัวเองดีอะไรอย่างเงี้ย คือชอบ ชอบความซาดิส แบบเธอจะมีใครก็ช่างเธอ แต่ฉันจะยืนอยู่เป็น เป็นหัวหลักหัวตออยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ ตรงกับใครไหม ถ้าตรงก็รีวิวด้านล่างให้อาจารย์ด้วยนะ รู้สึกแบบ โอ๊ย อะไรกัน <laughs> มีแบบนี้ด้วยหรอ เออ เอาเซ่ สองดาบนะคะ บางคนคิดว่าเหมือนมีความระแคะระคายว่าผัวจะมีเมียน้อยไหม แฟนจะมีคนอื่นหรือเปล่า แต่ก็ยังจับไม่ได้คาหนังคาเขาเนาะ ซึ่งคนที่เรานึกถึงน่าจะเป็นคนเก่าของเขาเนาะ แต่เราก็รู้สึกว่า ถ้าเรายังอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันก็ เลิกกันไปเองแหละ แบบตราบใดที่ฉันไม่เลิก แล้วแกจะทำไม เออ เอาสิ ก็มีความเอาชนะอยู่เนืองๆ ถามว่ามีความสุขไหม สวรรค์อยู่ที่อก นรกอยู่ที่ใจค่ะ กรุบกรุบ รู้แต่กระจาย ที่ใดที่รู้สึกร้อนรนนี่ชอบจังเลย รู้ว่าไม่มีความสุขแต่ก็อยากอยู่ อยู่ต่อ บางคนก็คือหันมาพึ่งธรรมะจ้า ฉ่ำๆอ่ะอย่าดูถูกตัวเราเองนะว่าเราจะหาได้ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะบางคนน่ะ ชอบทนอยู่กับอะไรแบบเนี้ยก็เสียดายนะคะวันเวลาที่ เคยมีร่วมกัน <coughs> เสียดายแล้วก็บางคนก็ด้อยค่าตัวเองว่า คงฉันคงไม่สามารถที่จะหาใครได้ดีกว่านี้อีกแล้วฉันคงไม่มีใครที่จะแบบเอาฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบฉันไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะบางคนดูถูกตัวเองว่า เราคงไม่ได้เจอคนที่ ที่เราอยากได้หรอกแค่นี้ก็ดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคนแบบนี้เนาะ ที่แบบไม่ค่อยรักตัวเองเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ สิ่งที่คุณกลัวก็คือคุณกลัวการเป็นโสด คุณยอมมีคนช่วยอยู่ในชีวิตดีกว่าไม่มีนะคะรู้สึกแบบให้ฉันกลับไปโสดฉัน ฉันรับไม่ได้อะไรเงี้ยฉันแบบไม่รู้ว่าฉันต้องทำยังไงฉันทำตัวไม่ถูก นะคะแล้วก็เป็นคนชอบเอาชนะด้วยแบบ อยากชนะอยากอยากอยู่ตรงนี้อยากชนะใจคนคนนี้รู้สึก รู้สึกแบบมีคุณค่าเวลาที่ได้ชนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยตัวเองอาจจะไม่ได้ชนะอย่างเงี้ย ทีนี้พี่ก็แนะนำว่า บางทีเราก็ต้องรักตัวเองเออบางทีเราก็ต้องรักตัวเองบางทีเราก็ต้อง เมตตาต่อตัวเราเองบ้างถึงแม้เขาจะไม่เมตตากับเรานะนะคะ เนาะ บางเคสนี่สงสารมากบางเคสนี่แบบมาปรึกษานี่ร้องไห้ฉ่ำเลย รักเขามากแต่เขาแบบทำร้ายจิตใจหนักเวอร์นะคะไม่ไม่ปราณีเราเลยก็มีนะสงสารเวอร์นะคะ บางทีเราก็ต้องเมตตาต่อตัวเราเองด้วยนะทุกคน สู้ๆนะ อ่ะ เรามาดูแล้วบทสรุปนี้นะคะ สูตรสรุปเนี่ยนางจะเลิกเห็นแก่ตัวไหมคนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ย นางจะเลิกเห็นแก่ตัวไหมหรือนางจะแบบ ยังมีคนอื่นฉ่ำ Ace of Pentacles ก็ บี้ก็ว่าเหมือนเขายังแค่ยังไม่หยุด เท่านั้นคือ เขาเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีเท่าไหร่เขาน่าจะมีปมในชีวิตของเขาเนาะซึ่ง เราต่อให้เราทำดีมากแค่ไหนก็ตามแต่เราก็จะรู้สึกว่า it's not good enough มันก็ดีไม่พออ่ะ แล้ว เขาเองก็รู้สึกว่าเขายังมองหาสิ่งที่ดีกว่าเรา นะคะ ทีนี้ ถามว่าเขาจะหยุดไหม บี้ว่า มันแล้วแต่ว่าเขาจะจะพอใจจุดไหนมากกว่า ถ้าเขาเจอสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตเขาคงไปได้เหมือนกัน นะคะ ดังนั้น พิจารณาเอาละกันว่า ความรักครั้งนี้มันมีความสุข มากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็ มันให้คุณค่ากับตัวเองยังไงนะคะ การมีเขามันทำให้ชีวิตเรา ดูดีขึ้นสูงขึ้นยังไง หรือว่าต่ำลงแย่ลงนะคะ อันนี้อาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะไปกำหนดชีวิตให้ใครได้ ได้แต่ให้คำปรึกษาแล้วเป็นคนตรงๆด้วยนะคะ เพราะว่า ถ้าคุณเดินทางผิด ไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวนะ ชีวิตคุณก็จะชิบหายวายวอด วายป่วงเหมือนกันนะ บางคือความรักมันมีผลต่อต่อชีวิตเหมือนกัน ถ้าคุณไม่มีความสุข มันก็ทำให้คุณไม่มีแรงใจในการทำมาหากินหรือใช้ชีวิตเช่นกันนะคะ ดังนั้น เลือกผิดก็แค่เลือกใหม่ นะคะ หรือถ้าคิดว่ามีความสุขกับสิ่งนี้ หรือยังไงก็ปรึกษาได้นะคะ ปรึกษากันหลังไมค์ได้ แอด barbiechisaที่อาจารย์ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจกับ คนที่มีความรักแบบแบบที่อาจารย์อ่านมานะ รู้สึก สู้ๆนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร นะคะ ตามนี้หรือว่าอาจจะลองแก้กรรมความรักดูบางทีมันอาจจะเปลี่ยนในทางที่ ดีขึ้นก็ได้นะคะ มันมันก็มีมันก็มีหลายคนที่มาแก้แล้ว แฟนดีขึ้นก็มีนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่เรา มันก็ทำให้เราได้ไปเจอคนที่ดีกว่านี้ก็เป็นได้เหมือนกันเนาะอ่า Romantic Angel น้อง Romance นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคะ Very soon chemistry นี่ไพ่กับหัวปวดหัวมาก Love yourself first give your relationship a chance ก็อีกไม่นานคุณน่าจะหาทางออก ให้กับปัญหานี้ได้นะคะ เริ่มจากการรักตัวเองมากๆ แล้วก็ฮีลใจตัวเองเยอะๆนะ มันหวยมันออกได้หลายด้านมากเลยตอนนี้ คือบี้ไม่สามารถบอกได้ว่าแฟนเก่าจะกลับมาดีขึ้นหรือคุณอาจจะได้เจอคนใหม่ มันแล้วแต่เคสนะคะ แต่ว่ามันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนถ้าคุณแบบ รักตัวเองมากขึ้นแล้วเดี๋ยวคุณจะได้เจอคนที่แบบ พอคุณรักตัวเองใช่ไหมเคมีของคุณมันจะดีขึ้น แล้วมันจะมีคนที่แบบ ดึงดูดคนที่เคมีตรงกันเข้ามานะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง ธนู เมษ มีน แล้วก็ สิงห์ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา รักเธอมากอยากบอกให้เธอรู้ การจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด เราจะไปต่อกันอย่างไรดี ที่ไม่กล้าเริ่มเพราะไม่รู้จะเริ่มยังไงนานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้คุยกันดีๆ มันเป็นข้อความของแฟนเก่าดีไหม มันก็เป็นได้อ่ะมันก็เป็นได้นะคะ มันก็เป็นได้ แต่มันเหมือนแบบคนที่เลิกกันไปแล้วอะสิ อันนี้ก็รอลุ้นเอานะคะ โอเค <coughs> ตามนี้นะคะ ใครที่อยากได้น้ำหอมเสริมเสน่ห์ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ลิป แป้งนะคะ แล้วก็เพนดูลัมก็ add ไลน์มาได้นะจ๊ะ อันนี้สำหรับคนงบน้อยสุด แล้วก็อยากดึงแฟนเก่า อยากอยากเสริมความมูความปังความร่ำความรวย อันนี้คือสำหรับคนที่งบน้อยนะคะ ก็บูชากันได้แล้วไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะ คือแบบเห็นพลังงานในคลิปนี้แล้วแบบเป็นห่วงมากๆนะคะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้ก็สามารถที่จะแชร์เรื่องราวได้ใต้คอมเมนต์นะคะ เผื่อเพื่อนๆ เออเขาจะมาอ่านแล้วก็รู้สึกเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย